สวัสดีค่ะ พบกับแอ๊ตเสรี ในรายการ เกษตร ออยอแอแยะเกษตร ทั่วทีปทั่วแดน คลิปนี้แอ๊ตเสรีจะพามาทำ ปุ๋ยหมักใบก้ามปูนะคะ ปุ๋ยหมักใบก้ามปู เพิ่มประสิทธิภาพปุ๋ยด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ จะมีวิธีการยังไงนั้น เดี๋ยวมาติดตามรับชมไปพร้อมกับแอ๊ตเสรีเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้อง ไป หาวัตถุดิบก่อนนะคะ นั่นก็คือ ใบก้ามปูนั่นเอง หลังจากที่เราได้ไปเก็บใบก้ามปูมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อุปกรณ์ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นถุงดำ ถุงดำที่ใส่ขยะทั่วไปนะคะ นี่ก็ ใบก้ามปู ที่เราเก็บมาได้เมื่อกี้นะคะ ที่แอ๊ตเสรี ไปกวาดอยู่ใต้ต้นมา สดๆ เอ้ยไม่สดค่ะ แห้งแล้ว นี่นะคะ เป็นลักษณะใบก้ามปูก่อนที่เราจะหมัก วิธีการหมักง่ายๆเลยนะคะ อุปกรณ์นี้มีแค่นี้ตามที่เราเห็นนะคะ แล้วก็จะเพิ่ม ตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เป็นตัวช่วยย่อยนะคะ สำหรับท่านผู้ชมทางบ้าน ถ้าเราไม่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ สามารถใช้เป็นนมเปรี้ยวโยเกิร์ตผสมน้ำนะคะ ลดลาด แทนจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ถ้ามีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็จะดีมากเลย ถ้าส่วนไม่มี ทั้งจุลินทรีย์ทั้งนมเปรี้ยว หรือจุลินทรีย์อื่นๆนะคะ ก็ใช้แค่น้ำเป็นตัวไปช่วย ทำความชื้นเท่านั้นเองนะคะ แต่ระยะเวลาก็จะแตกต่างกันไป เดี๋ยววันนี้ แอ๊ตเสรีจะใช้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพียวๆเลยนะคะ เพราะว่า แอ๊ตเสรีได้ทำไว้เยอะนะคะ อัตราส่วนใช่ไหมคะ อัตราส่วน ใบไม้กับจุลินทรีย์ต่างๆนะคะ ใบไม้ถุงนี้แอ๊ตเสรี ประเมินเองนะคะ ประมาณ สิบกิโลนะคะ ถ้าประมาณ สิบกิโล แอ๊ตเสรีก็จะเติม จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปประมาณ ห้าลิตร หรือเกินไปนิดๆไม่เป็นไรนะคะ ต้องเติมน้อยกว่า เติมน้อยกว่า ใบไม้ที่เรามีนะคะ อันนี้เป็นใบก้ามปู ถ้าท่านผู้ชมมีใบไม้อย่างอื่นก็สามารถประยุกต์ได้เหมือนกันนะคะ เอาตามวัตถุดิบที่เรามีเลยค่ะ เรามีอะไรเราก็หมักอันนั้นนะคะ แต่ประสิทธิภาพก็จะแตกต่างกันไป อย่างปุ๋ยหมักใบก้ามปู ปุ๋ยหมักใบมะขามนี้นะคะ ประสิทธิภาพก็จะแตกต่างกันไป แต่ก็สามารถ เป็นวัสดุปลูกได้เช่นกันนะคะ อันนี้ สิบกิโลนะคะ เติมอันนี้ลงไปห้าขวดนะคะ เพื่อไปช่วยย่อย เดี๋ยวเสรีก็จะเติมเลยนะคะ หลังจากที่แอ๊ตเสรีได้เติมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ลงไปในถุงดำแล้วนะคะ เราก็จะมัด มัดปากถุงให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตั้งไว้ในร่มหรือในแดดก็ได้นะคะ ประมาณสองเดือน ก็จะสามารถ นำปุ๋ยหมักใบก้ามปูมาใช้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ เรียบร้อยค่ะ วิธีการหมักเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้ววิธีการดูแลก็คือ เราต้องมากลับ กลับด้านนะคะ จะเป็น จะเป็นท่านอน หรือเป็น ท่าไหนก็ได้นะคะ ให้เรากลับด้านไปอีกข้างนึง ทุกๆเจ็ดวันนะคะ เพื่อทำให้ จุลินทรีย์ได้ทำงานอย่างทั่วถึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการหมักแบบไร้อากาศ หรือที่เรียกว่า แอนเอโรบิก นะคะ ทำไมถึงใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเป็นตัวช่วยย่อยนะคะ มีข้อดีก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จะใช้แก๊สไฮโดรเจนซัลไฟด์นะคะ ในการดำรงชีวิต ปุ๋ยหมักของเราก็จะไม่มีกลิ่นนะคะ เพราะว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้นำกลิ่นเหม็นพวกนั้นไปดำรงชีวิต นะคะ หลังจากนี้เราก็เอาวางไว้ตรงไหนก็ได้นะคะ แต่อย่าลืม กับกองปุ๋ยนะคะ ไป เราเอากองปุ๋ย ไปเก็บกันค่ะ หลังจากเราได้ทำการหมักผ่านไปแล้วนะคะ สองเดือนนะคะ เดี๋ยวแอ๊ตเสรีจะพามาดูการเปลี่ยนแปลงของ ใบก้ามปูนะคะ ที่เราได้ทำการหมักไปแล้ว เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ สภาพถุงดำก็จะ ยุ่ยไปตามกาลเวลานะคะ ปุ๋ยหมักที่เรา ทำเมื่อสองเดือนที่แล้วนะคะ ประมาณสิบกิโลที่แอ๊ตเสรีประมาณเองนะคะ แล้วปุ๋ยก็จะยุบตัวลง เกิดจากการย่อยสลายของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ยุบตัวลงประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ จากใบก้ามปูนะคะ ที่ ที่เราทำตอนแรกจะเป็น ออกสีน้ำตาลนะคะ ก็จะเป็น ก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำ พร้อมไปใช้งานได้แล้วค่ะ ลักษณะก็เกือบจะเป็นดินเลยนะคะ นี่นะคะ ก็สามารถเอาไปใช้ปลูกต้นไม้ได้เลยนะคะ หรือเอาไปผสมดินปลูก นี่นะคะ แทบจะไม่เหลือเอ่อ ให้เราเห็นเลยนะคะ ว่าเป็นใบก้ามปู เพราะว่าการย่อยสลายดีมากเลยนะคะ ก็จะมีบางส่วนนะคะ ที่เรากลับกองไม่ทั่ว แต่ก็เป็นส่วนน้อยนะคะ ก่อนที่เราจะไปใช้นะคะ จะร่อนให้ละเอียดก่อนหรือว่าเอาไปใช้โรยต้นไม้ได้เลยนะคะ คลิปนี้คิดว่าน่าจะมีประโยชน์บ้างเล็กน้อยนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมแอ๊ตเสรีมาถึงตอนนี้นะคะ พบกับกิจกรรมเกษตรอ้อยแยะใหม่ ในคลิปหน้าก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ